ดราม่าถล่มแพรวพราวแสงทองค่ะพี่น้องหลังจากที่มีคนนำคลิปบางช่วงบางตอนในการที่คุณแม่แพรวพราวบอกถึงประเด็นดราม่าในกลุ่มปิดเออนาริตะเนาะ ครั้งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล่าสุดที่ผ่านมาค่ะหลายๆคนมองเผินๆว่าทำไมผ่านไปแบบผ่านไปด้วยดีอยู่เป็นอย่างคือว่ามีดราม่าอีกแล้วก็คือไปเห็นนะคะพี่น้องหลังจากที่ทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะผ่านมรสุมดราม่ามาเยอะแยะมากมายในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มีการมาไลฟ์สดกลุ่มปิดเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็มีคนมาให้กำลังใจเยอะแยะมากมายเฮาเห็นแล้วก็เกิดความอบอุ่นออกมาในครอบครัวแพรวพราวแสงทองค่ะ เมื่อที่เพิ่นออกมาไลฟ์สดเนาะเพิ่นก็ได้มีการออกมาขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะว่าแบบขอบคุณทีมงานทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างกันในวันที่เราอ่าในวันที่เราพร้อมจะคืนสัญญาให้ทุกคนถ้าหากว่าใครหมดศรัทธาในตัวเราแล้วแต่ทุกคนก็ยืนยันว่าจะยืนเคียงข้างบอสขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะขอบคุณความรักความสามัคคีของทุกๆฝ่ายที่ร่วมแบบ ผ่านอุปสรรคมาด้วยกันและลืมไม่ได้เลยก็ต้องขอบคุณหัวใจทุกดวงจากพี่น้องแฟนคลับที่คอย support ทีมงานมาโดยตลอดขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้ค่ะไลฟ์สดวันนี้จบแล้วประทับใจมากๆโชว์ก็คือแบบดีมากๆนะคะออกมาดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณคุณครูเตอร์ทีมงานแดนแล้วก็นักดนตรีนะคะเพื่อนกะ พิมพ์เยอะแยะมากมายนะคะสำหรับบ้านแม่ฮักทั้งหลายที่ให้เงินเพิ่นมามื้อนั้นโอ้โหเยอะมากๆหลายๆคนกับพ่อสิเห็นแล้วแต่ว่ามันมีบัดนี้พี่น้อง มีทางเพจเพจหนึ่งนะคะเพิ่นเอาบางช่วงบางตอนที่คุณแม่แพรวพราวอ่ะเพิ่นมาเว้าอืมเป็นช่วงที่แบบ น่าจะ เป็นช่วงที่แม่แพรวพราวออกมาพูดถึงประเด็น นี่แหละประเด็นดราม่าและแม่แพรวพราวก็ได้พูดในคลิปนะคะคลิปนี้สั้นๆประมาณแค่ประมาณห้าสิบวิเป็นช่วงที่คุณแม่แพรวพราวพูดบอกว่าแบบว่าอยากบอกอีหยังหลายนะคะล่าสุดแพรวพราวน้ำตาแตกนะคะเพราะว่าอัดอั้นกับความ ความจริงที่พูดไม่ได้ประมาณนี้นะคะพี่น้องเพิ่นบอกเพิ่นบอกว่าในคลิปประมาณว่าบ่อยากบอกหยังหลายมันมีหลายอย่างที่บอกออกมาบ่ได้นะคะหลายอย่างที่เว้าบ่ได้พูดบ่ได้เพิ่นมาจังซี่เพราะว่า มันจะ มีผลกระทบต่อลูกในอนาคตเพิ่นว่าจั่งซี้แล้วก็เพิ่นก็บอกว่า คนที่มองเพิ่นบ่ดีมองเพิ่นเป็นคนร้ายจั่งซี้พี่น้องคนที่บ่มักเพิ่นหมดศรัทธาในตัวเพิ่นมองเพิ่นเป็นคนที่ คนบ่ดีนั่นแหละในสายตาเพิ่นเฮาสิเว้าไปจั่งใดเพิ่นก็บ่ฮักเฮาคือเก่าประมาณนี้ล่ะค่ะเพิ่นอันนี้คุณแม่แพรวพราวเป็นคลิปที่เพิ่นเว้านะคะเป็นช่วงที่ยืนอยู่บนเวทีแล้วก็มีแดนเซอร์มีบ่ว่าจะเป็นแบบ นิลุยหรือว่าใครก็ตามที่อยู่บนเวทีน้องเพลงพิมรดาแล้วก็ศิลปินทุกคนนะคะขึ้นมาเพิ่นก็มีการจุดเทียนจุดหยังของเพิ่นนั่นแหละค่ะสถานการณ์ในตอนนั้นแต่ว่ามันก็มีคนเอาคลิปตัดคลิปสั้นๆมาลงแล้วก็ให้เกิดดราม่าถล่มค่ะดราม่าถล่มคุณเดี๋ยวแพรวพราวแบบแรงมากพี่น้องสิไปนำอ่านให้ฟังเนาะต้องบอกเลยว่าคลิปนี้บ่ขอออกความคิดเห็นใดๆทั้งสิ้นอยากจะบอกว่า ดราม่าหรือว่าคอมเมนต์ที่คอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็คือแรงมากๆอยากให้พี่น้องไปเห็นไปฟังพร้อมๆกันค่ะบางคนก็แบบอ้าวถ้ามันมีความจริงที่ยังพูดไม่ได้อยู่แล้วมันคืออะไรความจริงอะไรเจ้าเปิดมาแบบเนี้ย เอฟ ซี หรือว่า ชาวเน็ตก็พากันไปขุดตัวประมาณนี้นะคะกับมีคนมาคอมเมนต์เยอะแยะมากมายสำหรับคอมเมนต์โอ้โหพี่น้องก็คือเยอะมากคอมเมนต์ก็คือ ถือว่าเป็นคอมเมนต์ที่ลบๆส่วนมากนะที่สาวเนยเอามาพูดในวันนี้ก็คืออยากให้ทุกคนแบบเข้าใจในมุมมองหลายๆมุมมองเนาะว่าเฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าเพิ่นไป เพิ่นอาจจะผิดจริงบ่หรือจั่งใดหรืออาจจะบ่ผิดก็เรื่องของเพิ่นเรื่องในครอบครัวเพิ่นแต่ว่าอยากให้พี่น้องอะโฟกัสในเรื่องงานเรื่องที่ว่าเพิ่นมาไลฟ์สดกลุ่มปิดนี่คนที่ยังฮักคุณแม่แพรวพราวก็ยังมีอยู่คนที่ยังศรัทธาก็มีแต่คนที่เบิดศรัทธาไปแล้วก็มีคือกันมันก็มีหลายๆปัจจัยนะคะพี่น้องเนี่ยเพิ่นว่าจั่งซี้ ไม่เข้าใจ ตั้งแต่ มีสามีแล้วไป กับคนนั้นเออ พอเกิดเรื่องราวต่างๆก็ออกมาอธิบายไม่รู้ แบบอธิบายต่างๆนานานะคะว่าให้ตัวเองไม่ผิดโอ้มันอยากอยู่เพราะว่าแบบต้นเรื่องคนที่เป็นคนก่อก็คือแพรวพราวอันนี้ก็คือคอมเมนต์ โหแรงมากพี่น้อง เยอะ <laughs> ว่ามันจะสิอ่านในพี่น้องเลือกอ่านว่าไดเลือกอ่านดีๆก่อน สิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เราจะมิ้นคนอื่นมิ้นแทนไปหมดแล้วขอบคุณครับสำหรับข่าวสารสิ่งใดที่ ได้ทำก็ขอให้แบบการกระทำนั้นเป็นกำลังใจให้ครับเออเป็นกำลังใจให้ อย่าพยายามพูดให้ตัวเองดูดีให้อีกฝ่ายดูแย่ พูดดูดีอยู่ฝ่ายเดียวพูดทุกวันไม่ต้องทำหรอกคนมีสมองก็คิดได้พอเถอะรำคาญประมาณนี้ค่ะพี่น้อง โอ้ยบ่อ่านแล้วพี่น้องมันหลายแฮงอีหลีมีแต่คอมเมนต์แบบ เยอะมากๆคันอยากฮู้นะพี่น้องเขาไปเบิ่ง ในเพจที่เอาลงนี่แหละพี่น้องเพจที่เพิ่นเอาลงของคุณแม่แพรวพราวเดี๋ยวสาวเนยสิ อาจจะแปะคอมเมนต์ไปพี่น้องอ่านเองก็ได้นะสิเอาคอมเมนต์เอาคอมเมนต์มาแปะพี่น้องอ่านเบิ่งเองว่าเพิ่นแต่ละคอมเมนต์คอมเมนต์เพิ่นอ่าน เพิ่นเมนต์อีหยังแน่สำหรับเรื่องเล่าเรื่องเล่านี่ แต่สุดท้ายก็ต้องบอกว่า กระแสดราม่านี่มันก็ควรสิจบได้แล้วนะคะควรสิแบบ คนที่คอยแบบคอยกัดคอยหยังเพิ่นก็ควรสิปล่อยได้แล้วหรือว่าคนที่บ่มักเพิ่นอีหลีก็อย่าอย่าไปติดตามเพิ่นเพราะว่า มองในมุมมองในความเป็นบอสของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ต้องหาเงินเลี้ยงลูกน้องเพิ่นหาเงินบริหารวงเพิ่นต่อไปแต่สำหรับเรื่องที่เพิ่นผิดก็ว่าไปอีกแบบก็คือผิดก็อยู่ในส่วนของผิดงานก็ในส่วนของงานอยากให้พี่น้องแยกแยะแล้วก็ไม่เอาบุคคลที่สามที่สี่เข้ามายุ่งในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นหลายๆอย่างที่มีช่วงนี้นี่ไปเห็นนะคะว่าสิเพจใดสำนักข่าวใดหรือว่า อะไรก็ตามที่ไปลงในแอปต่อต่อแอปแดงแอปฟ้าแอปอะไรก็ตาม ที่ไปลงเกี่ยวกับคุณแม่แพรวพราว เขาไปอ่านคอมเมนต์บ่แบบมีแต่คอมเมนต์แบบนี้เลยพี่น้องมีแต่คอมเมนต์แบบเดิมๆคอมเมนต์เดิมๆคอมเมนต์ที่คอยแซะคอยอะไรเดิมๆอยู่เอออยากให้พี่น้องเห็นใจเพิ่นแหน่จักหน่อยคันคนบ่เห็นใจก็บ่เป็นหยังก็บ่ต้องติดตามเพิ่นเลยก็ได้ เพราะว่าในเรื่องเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องภายในครอบครัวของเพิ่นเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้สาวเนยก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะพี่น้องไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ